เออ กระดึงทองกระดิ่งธรรม นำฟูเฟือง หลวงปู่เลือง ฉันทาคโม ร่มโพ ใหญ่ บุญญาเขตพุทธจักร ควรทักขินาย เลื่อมใส ศรัทธาเนื้อนา บุญ คือยอดยิ่งรัตตัญญูรู้ธรรมถ้วน คือผู้ควรอัญชลิต วิสิตสุน คือสายทานเมตตาแผ่การุณ คือไออุ่นเอื้อสิทธิ์ ให้คิด ดี ตามรอยธรรม กรรมฐานครูอาจารย์มั่น หลวงปู่ฟัน หลวงปู่ดูลภูลศักดิ์ ขี หลวงปู่เขียนติดตามต่อ ท่านพ่อลี จนได้มีอริยธรรมชำนาญชัย ไหว พระเทพมงคลวัชราจารย์ สถิตสถานกระดึงทองกองคำไข่ หลวงปู่เลืองชันทาคโม ร่มโพไซ ย ศูนย์รวมใจ ศิษย์พร้อม น้อม สักการ ธรรมโม วาทหลวงปู่เลืองปลดเปลื้องทุกข์ พบสุข อริยธรรม บรร หาร ข้ามข่วงทุกเข็น เย็นสราน พ้นโอคะสงสาร ผ่านพอง ภัย สูญ เพียง คันธธาตุณชาตินี้ เรื่องธรรมจารี น่าเลื่อม ใส กราบหลวงปู่ น้อมบูชา ด้วยอาลัย สิทธิ์แจ้งใน ไตรลักษณ์ ประจักษ์ เทิน นพรัตน์ รัตนวิชัยข้าราชการครูโรงเรียนทวีธาภิเษกกรุงเทพมหานครในนาม คณะศิษยานุศิษย์พระเดชพระคุณหลวงปู่ร้อยกรองถวาย